สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มองไม่เห็น
เวลาเดินไหม เดินอยู่ กินข้าวเที่ยงกับปู้และน้อยนะคะ วันนี้น้อยพาคุณพ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลตามคุณหมอนัดนะคะ แล้วระหว่างกลับมาก็ ให้แม่นึ่งข้าวเหนียวนะ แล้วปู้ก็ทำแกงอะไร แกงกระดูกหมู
แกงกระดูกหมูใส่หัวปลี
แบบทางเหนือนะคะ แบบ ต้องกินกับช้อนสั้นนะ
อืม
แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวไม่ร้อนนะ แต่ก็อุ่นๆอุ่นๆเนาะ เพราะตอนที่นึ่งใหม่เสร็จใหม่ๆเรายังไม่ได้กิน อุ้ยอะไรอ่ะ
ซุป
ซุปอะไร
มะม่วง
ซุปใบมะม่วงแม่ทำนะคะ แล้วเมื่อเช้าที่ปู้กิน ที่ไปซื้อมาก็เป็น เขาเรียกหมกไข่ปลาส้ม แล้วก็ปลาส้ม เดี๋ยวลองกินซุปดูสิ อร่อย ซุปใบมะม่วงอ่อนใส่ปลาแห้งป่ะ
ติด เดี๋ยวติดนิ้ว
อะไรติดนิ้ว
โอ้ยเหนียว
อ๋อ มาจ้า มากินข้าวกับปู้และน้อยนะคะ มาเด้อค่ะ กินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้า
แม่ทำใส่ปลาแห้ง อืมอร่อย เผ็ดเนาะ
ร้อน เพิ่งอุ่น
อ๋อไปอุ่นใหม่เหรอ
ทำเสร็จไปชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็เริ่มมานั่งโหลดคลิป ก็เลยไปอุ่นใหม่ร้อน อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าใส่ซุปก้อน นัวแล้ว ใส่เกลือด้วย อุ้ยเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งห่อน กระดูกหมูนี่ใช้เป็นกระดูกที่เขาทำซุปเนาะ ต้มมาตั้งแต่เมื่อวาน ให้แม่ต้มเตาถ่าน พริกแกงนะคะ เครื่องแกงก็จะมีกระเทียมไทยนะ เกลือนิดหน่อยค่ะ จะเป็นเกลือทะเลหรือว่าเกลือสินเธาว์ก็ได้นะ แล้วก็ พริกแห้ง พริกแห้งอันนี้ปู้ใส่50เม็ดนะคะ พริกแห้ง50เม็ด แล้วก็ข่าแก่นะคะ ข่าแก่ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเฝื่อนเนาะ ก็หัวปลีเมื่อวานซื้อมาจากตลาดนะคะ2หัว หัวปลีเอามาลอกเปลือกออกนะ ให้เหลือแต่เยื่อที่เป็นเปลือกขาวที่เป็นแต่เนื้อขาวๆอ่ะ ผ่าครึ่ง แล้วก็มาซอยนะคะ แล้วมาหั่น หั่นแล้วก็แช่น้ำที่ผสมน้ำมะขามเปียกนะ ทีนี้ก็ตั้งน้ำซุป พร้อมด้วยกระดูกหมูนะคะ พอน้ำซุปกระดูกหมูเดือดนะ ก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกแล้วลงไป พอเดือดแล้วก็ใส่ หัวปลี ที่เราหั่นไว้แล้ว พอเดือดอีกครั้งนะคะ ก็ ต้มต่อไปประมาณสัก 4-5 นาทีให้หัวปลีมันนุ่มเนาะ และสุดท้ายเลยก่อนยกลงนะคะ ใส่ชะอมเนาะ ใส่ชะอมลงไป ปิดไฟ ตอนที่ตำเครื่องแกงนะปู้ใส่ซุปก้อนนะคะ แล้วก็เกลือเนาะ มันก็เลยมีความนัว ถ้าเผื่อใครใส่พวกซุปก้อน ใส่ผงปรุงรส ถ้าเผื่อใส่น้อยก็สามารถเติม น้ำปลาร้า ก็จะอร่อยอีกแบบ ตามสูตรจริงๆเขาก็ใส่น้ำปลาร้านั่นแหละ แต่เผอิญว่ามาชิมซุปแล้วมันนัว ถ้าใส่น้ำปลาร้าเพิ่มมันจะเค็ม
เอาเหรอใส่น้ำปลาร้าด้วยเหรอ
กระดูกหมู เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอามาแห่นนะคะ ภาษาอีสานวันละคำ แห่นแปลว่าหยังค่ะ
แทะ
แห่นแปลว่าแทะ แทะกระดูก แทะแคะ แทะกระดูกก็คือแห่นกระดูก แห่นกระดูกก็คือแทะกระดูกนั่นเอง คลิปกินข้าวเรามาสอนภาษาอีสานวันละคำเนาะ <laughs> มาเลยจ้า พี่น้องไม่กินข้าวน้ำกันเด้อ ก็นั่งปูนั่งน้อย สบายดี พี่น้องเศร้าเล่าถ้าเพื่อใครได้เบิ่งคลิปเด้อ มากินข้าวเที่ยงก็นั่งปูนั่งน้อยจ้า กระดูกหมู เนื้อ สด ร้อน
มีแห้ง
สดโหกโหก
<coughs> มีแห้งมีแห้ง
สดแล้วมีแหงค่ะมีแหงแปลว่า
มีเรี่ยวแรง
มีแหงแปลว่าอะไร มีแหงแปลว่า มีเรี่ยวมีแรง
แล้วก็อะไรอ่ะ
ว่าสบายดีก็ได้
อืม
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีสบายดี สดแล้วมันทำให้เราสดชื่นไม่แห้ง สดโหกโหกพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งอร่อย แกงหัวปลีนี่ปู้รู้จักครั้งแรกจากคลิปของยายชมพูนะคะ เสร็จแล้วก็จะไป search Google นะ หาสูตร แล้วก็ เอามาลองทำดูทำหลายครั้งแล้วติดใจอร่อยดี หัวปลีมันนัวๆเนาะ พอต้มแล้วน้ำซุป
เป็นเหมือนน้ำนม
น้ำซุปมันจะเป็นสีขาวขุ่นจะเป็นน้ำนม
นวล อืม
บำรุงนมค่ะกิน <laughs> บำรุงน้ำนมกันค่ะ แบตจะหมดแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะปู้กับน้อยลาไปก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอให้พี่น้องรวยๆเฮงๆนะคะคิดดีทำดีนะคะสวัสดีค่ะ